สวัสดีครับ ผมภูมิสารภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่รายการของผม อิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้ง รายการที่ทำให้ทุกท่านมีอิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้ง นี่เป็นคอนเซปต์รายการเลยนะครับ ที่ทำให้ทุกท่านมีอิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้ง โดยผมนะครับจะสร้างพอร์ตเลย การลงทุนโดยใช้เงินส่วนตัวของผมเนี่ยเดือนละ 20,000 บาท ใส่เข้าไปในหุ้นที่ผมคิดว่ามีพื้นฐานดี และปล่อยให้มันเติบโตเป็นระยะเวลา 5-7 ปีนะครับ และจะสร้าง Passive Income เพื่อนๆได้ประมาณ 20,000 บาทต่อเดือน อันนี้เป็นคอนเซปต์ของรายการและเป็นเป้าหมายของผมเลยนะ ที่จะทำให้ได้ ต้องบอกก่อนว่ารายการนี้เป็นรายการที่เราได้พูดคุยกันสบายๆ ได้พูดถึงแนวคิดวิธีการลงทุน มากกว่ารายการ The Stock แต่ตามจริงรายการ The Stock ก็ไม่มีอะไรนะ แค่พูดถึงบริษัทที่เราลงทุนนี่เอง แต่เพื่อนๆชอบตีความผิด ผมก็เลยรู้สึกว่ารายการนี้เป็นรายการที่ผมรู้สึกว่าทำแล้วมันสบาย และได้พูดคุยกับเพื่อนๆโดยตรง อย่างเช่นรายการเนี้ยผมอัดวันพุธนะวันนี้วันพุธเวลาประมาณบ่ายหนึ่ง รายการ The Stock ก็อัดประมาณเดียวกันนี่แหละ แต่เวลารายการนี้อัดนะ จะออกอากาศวันพฤหัสตอน 2 ทุ่ม แต่รายการ The Stock จะออกวันอาทิตย์ ไอรายการ The Stock นี่แหละเวลาออกวันอาทิตย์อะผมต้องภาวนานะให้วันพฤหัสกับวันศุกร์ มันไม่ขึ้นราคามันไม่ขึ้นไม่งั้นผมมันลำบากมาก ดังนั้นน่ะรายการนี้ก็เลยเป็นรายการที่ผมค่อนข้างชอบ แล้วก็สามารถตอบคำถามพูดคุยกันได้แบบสบายๆเลยนะ วิธีการลงทุนหุ้นเด้งของผมนะครับ ผม น่าจะได้อธิบายมาแล้วใน EP ที่ผ่านมาว่าผมเลือกยังไงนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตดูพอร์ตนะ ผมว่าเพื่อนๆผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะ ผมดูมันนิดเดียวเอง ตอนเช้า โอ้โหโหดเหมือนกันเนี่ยพอร์ตผมนะครับ ลงทุนนะเดือนแรกนะครับ บวกมาแล้ว 16% ถามว่าดีใจไหม ก็ตอบไปดีใจ แต่ถามว่าเสียใจไหมก็ตอบว่าเสียใจนะ นักลงทุนระยะยาวจะเป็นแบบนี้แหละ คือเวลาหุ้นขึ้นนะ จะรู้สึกอย่างน้อยก็ดีใจเรามีหุ้น แต่จะรู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่เรามีน้อยเกินไปที่เรามีน้อยเกินไปอันนี้คือนักลงทุนระยะยาวเลย ว่าเรารู้สึกว่าเราน่าจะมีมากกว่านี้ ดังนั้นนะ เวลานักลงทุนระยะยาวนะครับ หุ้นลงนะเขาจะรู้สึกเฉยๆมาก เพราะว่าเขาดีใจนะว่าเขาจะได้เก็บหุ้นในราคาประมาณเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเป้าหมายของเขาอ่ะมีอยู่แล้ว อย่างเช่นหุ้นตัวนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่เคยบอกชื่อเลยนะครับหุ้นตัวเนี้ยราคาตอนนี้มันประมาณ 13.2 ผมนะให้เป้าคือเป็นเป้าความคิดเห็นส่วนตัวผมนะว่าประมาณอย่างน้อยก็ควรจะถึงสัก 20อ่ะตอนที่ทุกคนรู้จักเขาเห็นไหมว่าหุ้นน่ะเวลาซื้อนะต้องซื้อตอนที่ทุกคนไม่เห็นด้วย ไม่รู้จักเหมือนซื้อต้นไม้ตอนเล็กๆอ่ะเราจะไปซื้อต้นไม้ที่มันโตแล้วนะ มันก็ไม่ได้กำไรเป็นเด้งหรอก เราโตแล้วปั๊บขายก็ได้ขายแค่ส่วนได้ส่วนต่างนิดเดียว แต่ถ้าเกิดซื้อหุ้นที่ ทุกคนไม่ค่อยสนใจไม่รู้จักแต่มี performance มีกิจการที่มันดีอะ ตั้งแต่ต้นที่มันอ่อนๆนะเราสามารถนำไปขายให้มันโตเป็นเด้งๆได้ดังนั้นถ้าถามผมว่านะ 16% เนี่ยพอใจหรือจะขายไหมต้องตอบว่าไม่ขายเป้าหมายของผมคือการลงทุนหุ้นเด้งและตั้งใจจะเอาเกิน 100% จากมันดังนั้นน่ะไม่ได้ขายแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่ผมต้องทำต่อไปนะในการลงทุนนี้นะคือ ง่ายมากเลย ออกไปทำงานออกไปทำธุระออกไปใช้ชีวิตแล้วก็ทุกๆเดือนวันที่1ห้ามลืมใส่เงินเข้าไปในพอร์ตนี้ 20,000 บาท แล้วก็ปิดไปเลยซื้อหุ้นปั๊บไม่สนใจอะไรเลยปิดแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆไปนั่งทำนู่นทำนี่ไป แล้วก็มาบอกเพื่อนๆนี่แหละว่ามันมีการอัปเดตพอร์ตยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็รอครบ5ปีแค่นี้เองผมเชื่อนะว่าเพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้แต่สิ่งที่เพื่อนๆทำไม่ได้นะครับมันมีอยู่3ข้อ ในการที่จะเปลี่ยนชีวิตด้วยหุ้นเด้ง1ก็คือเพื่อนๆต้องลงทุนหุ้นถูกตัวถ้าเพื่อนๆลงทุนหุ้นไม่ถูกตัวอย่างเช่นไปซื้อหุ้นที่มันไม่มีโอกาสเด้งหรือไปซื้อหุ้นที่มันใหญ่ไปแล้วอ่ะขยายอะไรไม่ได้แล้วนะมันก็ไม่สามารถเป็นเด้งได้2ก็คือต้องมีจำนวนพอสมควร ความหมายมีสมควรผมน่าจะได้อธิบายไปแล้วว่าเราต้องมีประมาณหนึ่งอ่ะที่สามารถให้เรามีอิสรภาพทางการเงินได้ถ้าเรามี100 200หุ้นมันก็ทำไม่ได้แน่นอนดังนั้นอ่ะต้องมีจำนวนพอสมควรเลยและที่สำคัญเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยที่ทุกคนทำไม่ได้คือต้องให้เวลากับมัน ต้องใช้ระยะเวลาค่อยๆบ่มเพาะมันเหมือนเราเลี้ยงต้นไม้ค่อยๆบ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันโตขึ้นพอมีคนมาขอเสนอซื้อแบบเนี้ยคือต้นอ่อนๆนะมีคนมาขอเสนอซื้อ 15% ไม่ขายเราไม่มีความจำเป็นเดี๋ยวเราที่ต้องขายเพราะเป้าหมายของเราไม่ใช่ตรงนี้เป้าหมายของมันคือให้มันโตสุดๆแล้วให้มันออกดอกออกผลให้เราแล้วเราก็จะกินผลมันได้ตลอดชีวิตก็เหมือนเรื่องอิสรภาพทางการเงินนั่นแหละจึงอยากให้เพื่อนได้ลองไปปรับใช้ดูนะส่วนคำถามนะครับที่เพื่อนๆได้ลองถามดูนะว่าถ้าลงทุนหุ้นนะครับแล้วเซ็ตไม่ไปฝรั่งไม่มาซื้อกองทุนทุบ มันจะเด้งเหรอนี่คำถามนี้น่าสนใจนะผมตอบเลยนะว่าเด้งเหตุผลรู้เพราะอะไรรู้ไหมหุ้นที่เราเลือกอ่ะเป็นหุ้นขนาดที่มันไม่ใหญ่ ไอ้กองทุนฝรั่งเนี่ยมันซื้อไม่ได้หรอกขนาดลงทุนรายใหญ่ยังซื้อไม่ได้เลยดังนั้นน่ะมันเป็นข้อดีของนักลงทุนรายย่อยซึ่งมีเงินเก็บอย่างเรานี่แหละอย่างผมเนี่ย ใส่เงินเข้าพอร์ต 20,000 บาทนะครับก็สามารถเก็บหุ้นได้ทุกตัวเลย เนี่ยคือข้อดีเลยนะของนักลงทุนรายย่อยซึ่งเราไม่เคยใช้เลยดังนั้นนะผมเชื่อนะถ้าเราทำแบบนี้เราจะได้เปรียบนักลงทุนรายใหญ่ด้วยซ้ำเพราะเรา ไม่ได้สนใจเขาเลยว่าเขาจะซื้อไม่ซื้อเพราะเขาไม่ได้ซื้อหุ้นเราอยู่แล้ว หุ้นขึ้นหุ้นลงก็ไม่ได้เกี่ยวกันอยู่แล้วดังนั้นนะมันอยู่ที่ performance ของบริษัทเลยว่าเราอะคาดการณ์บริษัทได้ดีไหมว่าในอนาคตมันจะต้องโตดูเทรนดูแนวโน้มของมันนะครับซึ่งวิธีการดูต่างๆเนี่ยผมได้สอนใน EP ที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ EP ต่อไปเรื่อยๆก็จะมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับรู้สึกค่อนข้าง enjoy นะค่อนข้างสนุกกับการทำแบบนี้นะเพราะว่าเราได้ รู้สึกว่าเราได้แสดงด้วยว่าการลงทุนหุ้นเด้งของเรามันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆนะมันเปลี่ยนชีวิตผมไปแล้วเปลี่ยนชีวิตเพื่อนๆหลายๆคนไปแล้วแล้วก็ยังเชื่อว่าไอ้ความรู้พวกนี้มันอยู่ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็นำมาปรับใช้ได้เรื่อยๆนะครับผมแต่สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวก่อนนะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับวันพฤหัส ทุกๆ 2 ทุ่ม จะพยายามทำทุก EP เลยนะครับจะมีการอัปเดตพอร์ตแล้วก็ เล่าถึงเหตุการณ์การลงทุนวิธีการลงทุนที่ถูกต้องในการลงทุนระยะยาวเพื่อให้เพื่อนๆมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับผมส่วนวันอาทิตย์นี้นะจะมีรายการคู่กับอาจารย์พืชชื่อรายการหุ้นเด้งยกกำลังสองจะเป็นหุ้นตัวอะไรอยากให้เพื่อนไปลองติดตามชมนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะมี The Stock นี่คือ คอนเซปต์ของผมเลยแล้วก็จะพยายามพัฒนารายการให้มันดีที่สุดตั้งใจทำรายการอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมอยากให้เพื่อนได้ลองติดตามชมนะโดยเฉพาะรายการดีๆอย่างเงี้ยอยากให้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่อนข้างเหนื่อยนะยอดวิวรายการที่มันดีๆอย่างเงี้ยจะค่อนข้างน้อยแต่รายการ The Stock เนี่ยยอดวิวมันจะสูงอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมอยากให้เพื่อนรู้วิธีการลงทุนมากกว่านะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ EP หน้านะผมจะเล่าจุดเริ่มต้นเลยของการลงทุน ที่มีอิสรภาพทางการเงินเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูกับอาจารย์ท่านหนึ่งใน Money Hero นะว่าตั้งแต่ต้นน่ะเราเริ่มกันยังไงถึงมีวันนี้ได้นะครับมีหนังสือที่ผมแนะนำเลยนะว่าควรจะอ่าน จริงๆน่าจะอ่านเลยผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับสำนักพิมพ์หรืออะไรนะแต่แนะนำว่าหนังสือเล่มนี้มันเป็นพื้นฐานที่ดีเลยนะในการลงทุนทุกอย่างอยากให้เพื่อนได้ลองอ่านกันนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะหนังสือเล่มอะไรแล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของผมแล้วจุดเริ่มต้นกับใครเรามาพบกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม